ไอ้วินมาพี่มาพี่จ้า
อ๋ออย่างอีกเนาะบาน
น้องนึงพออีกแล้วอุ้ย ตะอ่อนซ่อนจ้า
หมูนี่เป็นโลคือกันแล้วนี่เนาะ ตัวนี้ อีกครับ
โอ
บ่แม่น้ไข่เห็ดระโงก
ย พูนนะ
อ๋อบาน
โอ้ ยตัวนี้ เห็ดเผึ่งขาลายพี่น้องโอ้ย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 พูนนะ
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับใบวินในมือสายๆเนาะจ้ะเนาะ
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็พบพ้อกันกับบ่าววินกับน้องหนึ่งในเช้า ของวันพฤหัสบดีที่3นะครับมีนาคม2565นะครับเนาะ วันนี้ก็ขึ้น1ค่ำนะครับขึ้น1ค่ำเดือน4ครับเริ่มต้น เดือนใหม่ของไทยเฮาแล้วนะครับเนาะ วันนี้มาพิกัดได้น้องหนึ่ง
วันนี้ก็มาน้องจองห้องให้คือเก่านี่แหละจ้า
ในเขตบ้านหนองแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้ สิพบพ้อกับเห็ดหยังแหน่ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาปะครับ มาเริ่มต้นครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้า3 ดอก
เห็ดชนิดนี้เนี่ยถ้าบ่ขึ้นล่าแซ่บแห้งแน่นอนหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเป็นล่าละขมครับเห็ดทุกชนิดเลยครับถ้าเป็นล่า
แม่นจ้ะ
เป็นอันตรายนำนะครับเนาะ อากาศมื้อนี้ก็ ใกล้สิ8 โมงนะครับเข้าไม้สายๆนะครับจะเฮ็ดหยังแล้วนะครับภารกิจทางบ้านนะครับเนาะ ลมแรงก็ใกล้สิเข้ามานะครับในเดือนมีนานี้นะครับเนาะ แต่ว่าเฮ็ดนี่ก็ยัง อาจสิมีหน่อยหรือหลายก็บ่ทันฮู้ครับไปเบิ่งนำกันกับน้องหนึ่งครับ
น้องนึงเขามาเบิ่งไม้เห็ดผึ้งขาลายก่อนจ้ะมื้อนี้ โอ้ยงามๆเลยจ้า ว่าน้องหนึ่งบ่ได้มาทางนี้เนาะจ้ะ ปล่อยไว้ให้เพิ่นใหญ่ เอาอีกจ้ะ โอ้ย ขาเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง งามคัก
พอเฮ็ดอีกบ่น้องหนึ่งทางนั้น
อีกจ้า
เฮ็ดหยังล่ะ
เห็ดผึ้งขาลายนี่แหละจ้าเขาหุ้มเห็ดผึ้งขาลายก่อนเนาะ
ใส่ดอกเห็ด
นี่ดี เปาะอีก ตัวนี้จุ่มสวยๆเลยจ้า
ตามสเต็ปก็เนาะมื้อนี้น้องหนึ่งเนาะ
จ้าเลาะเป็นโฮมไปจ้า
นี่ก็มาเฮ็ดผึ้งขาลายกันครับดอกจูมๆเนี่ยนี่สุดยอดเลยเด้อครับ
จ้า เป็นหมู่เลยวิน
เอาใส่เลย
พี่อีกวินหุ่นดีวินพี่อีก
เอา
หลายมองหลายมองหลายดอก
นี่ก็มาสองตาคือเก่าเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าเอาไอ้วินอยู่นั่นอยู่มือไอ้วินก็มีอีกดอกหนึ่ง
ว่า ครับดอกผมบ่เห็น
โอ้ยเนาะ
เกือบคม
เกือบ จ้า โอ้ยนั่นเด้ไอ้วิน
เอาผลกันน้องหนึ่ง
<laughs> หลายดอกเนาะ
จุ่ม ว่านผมมาผู้เดียวก็เลาะอยู่เด้ครับหากบ่เห็นกำลัง ดอกน้อยๆบ่จักครับหรือผมเนี่ยบ่เห็นบ่จัก
คนหมานพี่น้อง
เห็ดเผิ่งขาลายนี่หรือว่าเห็ดเผิ่งเลือดเมือดแอนี่ รสชาติดีกว่าเห็ดเผิ่งตับเต่าบ่น้องหนึ่ง
แต่ผู้มักจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าสำหรับผมว่าแซ่บกว่าอยู่ครับ
จ้า
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลิ้นของไผมันเนาะน้องหนึ่งบาดนี้
อีกดอกหนึงจ้า จ้า
เรื่องรสชาติครับ
จ้าเขามาเห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะเนาะ อยู่ข้างหลังน้องหนึ่งก็มีอีกจ้ะ
ลักษณะการเกิดใบไม้ทับถมเบิด
อุ้ย สามดอกไอ้วิน พุ่นน่ะ เป็นเงาดีแฮะ
จุ่มหนึ่งหนึ่ง
สามดอกประมาณนี้ โอ้มองนี่แตกออกละ จ้า ใช่ราคาผมอีก ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ เอาอีกจ้าเอาอีก หมู่นี่เต็มตาค่ะอยู่เนาะพี่น้อง
นะครับสภาพไม้เห็ดผึ้งขาลายครับตอนนี้ก็2 โมงกว่าๆเด้ครับ เบิ่งปลาไปนำนะครับเนาะเห็นอีกบ่น้องหนึ่ง
เฮ็ดอีกแล้วจ้า จ้า พุ่นไอ้วินทางในพุ่น เห็นบ่พี่เด้
บังเลย
อยู่ทางพี่ ยังอีกอยู่พุ่น
ตานี่ก็จะเป็นเห็ด ขาวดินครับน้องหนึ่งเก็บบางหันอยู่คนละส่วนผมบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ
จ้า อีกจ้า
เป็นเงาเลยเนาะ
จ้า พี่อีกดอกนึงไอ้วินจุ้มเพิ่น โอ้ยเฮ็ดเพิ่งข้ามจ้ะปะนี้
เฮ็ดยังเลย
จ้า สวยๆเลย อีกดอกนึงจ้า จ้า
นี่อีกจุ่มหนึ่งครับหลายดอกอยู่วันหนึ่งนี่
จ้าเป็น10 ดอกจ้ะ
นะครับ ไปเอาไกลๆกันครับเก็บเลยหนึ่งบาน
จงใส่คาสีเนา
ปาดเล็กๆเลย
แห้งแล้ว
กนตาหนึ่งนี่แหละ พี่น้องก็หลายอยู่ได้มื้อนี้เนาะ
จ้า
ใส่อีกหนึ่ง
ฝุ่นอยู่ไหนพุ่นไอ้วิน จ้า น้องหนึ่งบ่ได้มามื้อเดียวเฮ็ดบานเลย
<laughs> ว่านผมก็มาอยู่ครับคือผมบอกไว้แล้วเนาะครับ หากมาผู้เดียวมันย่างบ่ทั่วแล้วครับป่ามันกว้างใหญ่คือผมว่านะครับ
โอ้บ่ได้ดอกนี่
บ่ได้ก็ปล่อยไว้ เอาดอกมันได้
ตัวไหนพี่เนี่ย ตัวนี้ก็บ่ได้อ้าวตัวนอกอีกคือวิน อ้าวจ้า จ้ะ
เกือบเครื่องตาแล้วครับ เห็ดค่อนข้างดอกสวยงามมื้อนี้ เห็ดหยังละข้างในบ้าน
เฮ็ดผึ้งไข่จ้ะ จ้า ตัวนี้ไข่เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ มีไข่เดียวจ้ะ
ใส่น้ำเห็ดดินไปเลย
จ้ะ
เห็ดที่แยกตาอย่ามันเต็งกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ตัวนี้น้องหนึ่งเก็บมาครับผมบ่ได้ถ่ายเนาะครับเนาะบ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องครับ
เห็ดผึ้งข้ามอีกจ้า เอาหันมาเห็ดผึ้งไข่เนาะจ้ะแป้วอีกจ้ะ จ้าอีกจ้ะ
ตัดออกลึกๆเลยหนึ่ง
นี่ ตัดออก
คาดว่าเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วสิคันมีฝนมาอีกค่ะอยู่เนาะน้องหนึ่ง
น้องนึงย่านแต่แหลงไปเลยแหล้วพี่น้องวันเพราะว่าอากาศแหลงเข้ามาแล้วเนาะ
เห็ดเผิ่งเขาดงบ่ทันเห็นพอดอกอยู่ครับ
คือสิบ่ได้ออกดอกคือพี่น้องแห้งแหม
ปกติเห็ดอันนี้ออกแล้วจะเป็นเห็ดเผิ่งเขาดง
จ้ะ
คือหมด มากัดกินครับเห็นบ่ หลังท้องจะเป็นสีขาวเลยคันเฮาถือกัน
จ้ะขาเพิ่นก็แห้งได้เบิดแล้วนะจ้ะเดี๋ยวนี้
อยู่นี่อีก 3-4 ดอก
จ้าเป็นจุ่มเลยจ้ะ ไข่เนี่ยขาเพิ่นแห้งเบิดงามเบิดละพี่น้อง บ่ได้ตัดออกยากจ้ะบัดนี้ มันชอบเป็นหนอนนะ
เห็ดอมนิดหน่อยครับ
โอ้ยงามคือกันจ้ะ
ดอกนี้ได้บ่
ได้อยู่ เอาว่างั้นเอาเห็ดผึ้งข้ามจ้ะไปมาเอาเห็ดผึ้งขาลายอีกจ้ะเห็ดผึ้งหมดแอเนาะจ้ะเนาะ ผึ้งเลือดเพิ่นว่า เอาใส่ตะกร้าเฮาจ้า
นี่ใบ
อุ้ยดอกนี่
มันมีดอกหน่อยอยู่วะ
อุ้ยเอาอีหลี น้องนึงว่าเห็นได้ดอกหน่อยเพิ่น เอาดอกใหญ่เพิ่นก่อนจังเอาดอกน้อย
ขาเนี่ยนั่นบ่แม่นเป็นเสือล่าเนี่ยครับเนาะบอกอีกเทื่อนึงครับ
จ้า
นี่แหละ
เพิ่นเป็น
ดีซ้ำครับจังบ่เป็นบ่มีพิษนะครับเพราะว่ามดแมงกินแนวนี้
แนวนี่
แสดงถึง กินได้ปลอดภัยครับอ๋อบาด
อุ้ยตัวนี้ เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องโอ้ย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 พุ่นนะ1 2 3 4 5 6ดอก เอานี่ดิ7ดอก นี่อีกจ้ะ พี่เอวิน
เปิดขา ออกให้เบิ่งเห็นหม่องลักษณะการเกิดน้ำนั่นหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าใบไม้มันหลายครับหน้าแล้ง
จ้ะ
ถ้าคือหน้าฝนก็บ่ได้เปิดดอกครับบ่ได้เคลียร์จอยลังเทื่อนั่นหนึ่ง
จ้ะ
เอาเฮ็ดหยังบานนี้ใกล้ๆกัน
มาเอาเห็ดผึ้งไข่จ้ะ พี่ไอวินพูด พี่น้ำทางก็มีบาทนี่เอ้าเห็ดโอ้ยน้องนึงเหยียบก็มีบาทนี่น้องนึงบ่เห็นอ้าว
เอา เพิ่งไข่บ่
เพิ่งไข่โอ้
ดอกแรก
ย
ของหมู่นี่
อ้าวมาอีกไอวิน โอ้ย
งานน้องหนึ่ง
น้องนึงขอถูดคอไปหลายๆพี่น้องเอ้ย นะ พี่อีกไอวิน
ตรวจเช็คแล้วว่ามีลาบ่มีหยัง
จ้ายังอีกจ้า
ปลอดภัย ปลอดภัยไม่ขมเบิ่งลักษณะท้องมันที่ เฮ็ดรสชาติดีๆครับนี่ครับ
เอาอีกไอวินพี่
ใช่เลย
ดี ดอกน้อยเพิ่นก็มี พี่อีกวิน โอ้ยตัวนี้เพิ่นติดกันเนาะจ้ะพี่น้องคันติดกันเฮาก็ต้องจำใจต้องเอาละจ้ะ หมู่เพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ดีคือกันเด้อครับเห็นขาวๆเนี่ยนี่เนาะ
จ้า จ้า จ้าจ้า เห็ดอิหยังสิงามแฮงแท้พี่น้องเอ้ย เอาเห็ดผึ้งไข่เหลียวเนาะว่าหั่นเนาะ กามาเอาเห็ดผึ้งขาลายอีกจ้ะ พุ่นน่ะ
อ้าวเป็นไงเนาะกระต่ายใหญ่เฮามื้อนี้
ตรงให้มันจ้ะพี่น้องคนมันมา
อ้าวหมุนอยู่นี่ละเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้า
เพิ่งแดงขามบ่
นี่ ฮะเอาอีกจ้ะ
หมุนมาทางนี้เฮ็ดอิหยังล่ะบาดน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งไข่จ้าโอ
บ่แม่น้ไข่เห็ดละโงก
ย พูนนะ เป็นเงาเลยจ้ะ ปาดเอาเลย
รสชาตินี่สิหอมคือข้างในเห็ดเพาะนี่เด้ครับนี่
จ้ะ
เห็ดชนิดนี้ ท่านที่เคยกินสิฮู้อยู่นะครับ หรือบางหม่องเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งข้าวเจ้าครับเผิ้งข้าวสารก็เอิ้นทางอำนาจเนาะครับ
จ้ะ
เพิ่นคอมเมนต์มา
เฮาลกขึ้นมาเอากระปาดไปมองเก่านี่ก็เกิดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องนี่
อ๋อ เปิดไว้หนึ่งมัน ให้ความชื้นมันมีอีก เอ้าเห็ดโอ่งนกหรือว่าเห็ดหน้ามุยเห็ดกอเฒ่า
จ้า
แต่วันที่18พุ่นนะครับนี่ ก็ยังเหลืออยู่
อีกจ้าจูมเพิ่นตัวนี้ ยังอีกบ่ไอ้วิน
ยัง ลักษณะเพิ่น
จูมเพิ่นเนาะตัวนี้เนาะ
บอกอีกเทื่อหนึ่งบ่แม่นรถบ่แม่นเห็ดไข่เด้ครับ
ถึงข้ามจ้าเพิ่น โอ้ขาไอ้วิน สิคักใส่ขานี่ นี่ เป็นมาแน่แล้วล่ะ โอ้ยเอา ขาดิไอ้วิน
<laughs> คือเพิ่นเทไว้บ่เนาะ
โอ้พี่เดดอกหนึงพี่ไอ้วินพี่ โอ้เอาตัวเพิ่นมีขากัน เก็บไปเก็บมาหาขาเห็ดโปโปพี่น้อง
เอ้าครับย่างมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกกับบานเบิดเอาไปปนเบิ่งกันนะ
หม้องว่าน ผมเก็บอยู่เทิงๆน้อยเดียวครับประมาณ5 เมตรเท่านั้น เก็บเอาหนึ่ง ละโงกเหลือง ย่างหาไปเรื่อยๆพุ่นละครับทางทิศใต้ สภาพป่านะครับเนาะ มื้อนี้ในวันที่3 มีนาคม 65นี่ก็ เริ่มแห้งแน่แล้วครับแต่ว่าพื้นดินก็ยังซุ่มอยู่ครับเพราะว่า ใบไม้โลนปกหลายนะครับ เอาเห็ดระโงกเลยครับ
มาเอาเห็ดผึ้งขาลายจ้า
นี่ครับกอหนึ่ง
กอนี่เกิดอยู่ในหมดเลยเนาะไอ้วินนะ เอา เงาไผเงามันเลยจ้ะ ยังอีกเด้อจ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ตัวนี้เป็นกอเลยจ้ะ นะ อีกกอหนึ่งจ้า
อีกดอกหนึ่งหนึ่ง
เออ เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้า จ้า หาก็ดอกใหม่จ้ะ
นะนี่ครับ
นี่อีกไอ้วินโอ้
ใส่หมดเลย
นี่เด้จูมเพิ่น
เงาเป็นกอคือเก่าเลยครับ เห็ดยามนี่เอาแกงลองเบิ่งมื้อนั้น เมื่อว่าเห็ดแนวใดนี่ว่าจะกินได้หวานเนาะน้องหนึ่ง
หวานจ้ะ
เพราะว่าบ่มีน้ำมาถือครับ หวานกว่าเห็ดน้ำหมอกพุ่นเด้ครับ
นิดหน่อยเพิ่นจ้ะ
กระตาใหญ่ๆเฮาคือแล้วน้องหนึ่ง
จ้ะ
หนักบ่น้องหนึ่ง
สุดยอดเลยจ้ะ
<laughs> ไปหาไปนำน้องหนึ่งทางพุ่นละครับ ย่างนำน้องหนึ่งมาเห็น
เอาเห็ดเผิ้งขาขนจ้ะบัดนี้ บัดนี้มาเอาเห็ดผึ้งขาลายจ้า เอาเห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะบัดนี้โอ้ย ให้เพิ่นเป็นเสือของหมดจ้ะ ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ
ดอกหนึ่งหนึ่ง
ดอกหนึ่งจ้า
อ๋อเต็มตาแล้วเนาะบ้าน น้องหนึ่งยางกาย
โอ้ยน้องๆบ่เห็นเด้อพี่น้องเกิดอยู่ในหลุมพี่ เอ้าขาจะอยู่ใส่บาด ขีมีดหัวเลย ใส่ไหลวินขาอู้ย ตัดมาเรียบร้อย
เบิ่งลักษณะครับผู้มาเบิ่งใหม่ครับ รสชาติความแซ่บคือกันล่ะครับนี่ ข้าวหน่วยขาขาวบาน
จ้ะ
เห็ดองนกมันหนึ่งเก็บเลย
จ้ะ
อยู่ขับแคบเอามาใส่กระตาตัวนี้
ตัวนี้ผึ่งขาขนจ้ะ กับผึ่งเขาหน่อยจะเกิดน้ำกันเลยจ้ะ
แต่ละเห็ดองนก
พี่อยู่พี่เห็ดองนก จ้าองนกจ้า
เห็ดองนกนะครับนี่
อุ้ยจูม
มาเกิดน้ำปลาย่างคือกันแน่นอนหนึ่ง
จ้ะ
ปลาย่างนา แต่ว่านี้ออกถึงห่มกอครับ จูมสวยๆ
มีแต่จูมสวยๆเนาะ ไอ้วินมาพี่มาพี่จ้า
อ๋ออย่างอีกเนาะบาน
น้องนึงพออีกแล้ว
เบิ่งน้ำหนึ่งครับ
ความหมานแต่ความหมาน
ปั๊บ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 
จ้าพูนพูนตอนหดกระตาน้องนึงพูน
ใส่เนี่ยล่ะ
ยี่จ้าพูนอีก
พูดครับ อู
เป็นหมูเลย
้ เห็ดละโงกครับไปเอาน้ำกันครับ เอาไก่ๆนะครับเนาะ
อุ้ย ตอนซ่อนจ้า
โอ้ยเป็นโลคือกันแล้วนี่เนาะ
จ้า
ตัวนี้ละโงกขาวอีหลีเลยครับนี่ เด็ดออกดีๆแล้วหนึ่งตัดส่วนมันออกเนาะ นี่อันนั้นละ
ไปหอน้องหนึ่งก็ไปหล่ออีกเนาะ
หลอกล่างอีกเลยครับ
นี่เด้ไอ้วิน
เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมาทางนี้นะ
ดอก นี่เด้
สามดอกนี้ก่อน จึงถอยหลัง
โอ้ยวินตื่นเต้นบ่หลายดอก
อย่างพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเขาลายตาครับ พยายามโฟกัสให้นิ่งๆนะครับเนาะ นี่ แม่มานมาคือเก่าบ่มื้อนี้
อีกไอ้วิน พี่น้องนึงบ่เห็นตัวนี้ขอโทษขออภัยอีกเลยจ้ะ
คันฮอดมื้อแลงบานเด้ครับนี่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเวลาเพิ่น
สั่นจะเฮ็ดละโงกนี่
ดันไข่ขึ้นมาแล้วก็บานเลยนะครับใบไม้หลายๆคือ วันที่3 มีนาคม 65นี่แห้งจัง
ทางที่อีกจ้ะ
ครับเอาทางพุ่นบาน
จ้า เห็ดละโงกจุ่มสวยๆจ้า
มือหนึ่งนี่ถือเห็ดเพิ่งข้ามเลยครับนี่
แหล่เป็นสีแหล่ๆม่วงๆเพิ่นนะ
แต่บ่เป็นหยังเนาะครับบ่แม่นเห็ดผิด
เป็นหมู่อีกแล้วจ้ามื้อนี้
เอาจังตัวนี้เก็บแล้วเบิดจังจะให้เบิ่งทีเดียวนะน้องหนึ่ง
จ้า จ้าสวยๆเลยจ้า จิ้มเอาแม่ปูเพิ่นก่อน เอาลูกหน่อยเพิ่น ตัวนี้เห็ดระโงกขาวอีหลีจ้ะ
เพราะว่าดอกที่ขาวๆไข่ก็เช็คดีๆเลยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
ของแท้ จ้า
เพราะว่ามันสิมาเกิดนำกันกับเห็ดละงากที่เนี่ยที่บอกไปในคลิปมือ ได้หลายแล้วนะครับ
จ้ะ เอาอีวินมาซุ่มเบิ่ง
อันยังมาเบิ่ง
นี่
นาน
มีแต่จูม
เป็นโลอยู่ดอกเนาะนี่เนาะ
จ้าสวยๆเลย
หาไปอีกครับ เอาเห็ดละโงกเดียวก็เห็ดนั่นหนึ่ง
เห็ดผึ่งขาลายอีกจ้าคุณนะคะอุ้ย อีกดอกหนึ่งไอ้วิน โอ้ย เอางามเถอะเด้
แยกกระตาคือเก่านะครับมื้อนี้
จ้าถ้าเต้นตานี่ก็จะเอาใส่ตานั่นแหละพี่น้องให้รุ่นจ้า
อีกครับ
เอา ตุ่มตีลังกาเลย จุ่มที่สวยเพิ่นจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ยเปิดขาหลายก็งามงาม มายังมีหมองใส่อีกอยู่จ้า
ตัดลงมาแต่หันเนาะครับมาหัน มาหอดทางยางฟังทางนี้ น้องหนึ่งวิ่งได้ทางนี้ น้องหนึ่งเก็บเห็ดข้าวดินอยู่นะครับบ่ค่อยได้ถ่ายแล้วครับเห็ดข้าวดินครับ ว่าน้องหนึ่งมาลอยเก็บแนวนี่แหล้วเนาะครับ ไปเบิ่งเห็ดเผิงนะครับบันหลักๆครับปลูกพอเห็ดละโงกอีก นี่ครับเห็ดข้าวดินน้องหนึ่ง ใส่ในกระตาเห็ดละโงกนี่เนาะ
จ้า
เอาเห็ดข้าวดินเลยครับ
เห็ดผึ่งขาลายอีกจ้ะ
พระเอกของเรากลับมาวันนี้ย่างจังเลยเนาะ
จ้ะ
ผมสิได้พายเอาละครับบานตานี้
โอ้
น้องนึงว่านักแห้งครับ
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ เอาดอกยังไง จ้าสวยๆเลยดอกนี้
เอาเห็ดเผิงคาคน
เอาเห็ดผึ้งขาขนจ้ะบัดนี้ เพิ่นน่ะขาเพิ่น โอ้ยหัวน้องหนึ่ง ขาใหม่ล่ะ
อีกครับ เผิงคาลายเหมือนเดิมนะน้องหนึ่ง
จ้าโอ้ นี่ดอกหนึ่งไอ้วิน
ใช่เลยเก็บเลย
นี่
ผมไม่เห็นเลยครับว่างั้น อีกทีอีกเบอร์หนึ่ง
จ้า
ใช่ละดอกเห็ด อันนี้เก็บเลย ไปยังมีใหญ่เห็นนำนะครับเนาะ โอ้ พูนตาเลยครับ ดอกน้อยวันนั้น
เจ๊
เอาเห็ดเพิ่งเข้าไป แก่จัดแล้วครับเห็นบอลสปอร์นี่ครับนี่ เป็นแสนเป็นล้านอยู่นะครับหน่อยแห้งเลยครับนี่ รวมกระจุกตัวกันอยู่สีเหลืองๆนี่นะครับย่างขึ้นไปน้ำหนึ่งอีกครับ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงเช้าแล้วได้ครับ4 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ท่ามกลางใบไม้จิโลนลายอยู่นะครับวันที่3 มีนานี่ก็ได้ นะครับย่างหาขึ้นไปพุ่นแล้วครับบ้าน ย่างขึ้นมาก็เห็นอยู่แล้วครับ
เอาหนึ่งมาตัวนี้ สามดอก เห็นแม่เพิ่นละจ้ะพี่น้อง อุ้ย เอาหันเอาลูกน้อยเพิ่น
ครับเบิ่ง
อุ้ยขา
ลักษณะทองแกงข้าวพริกข้าวเกลือดีปานยังครับ ใส่ตานี่ใส่ไปเลยหนึ่ง
เอา จ้าเฮ็ดถึงข้างล่างอีกจ้ะ มองอีกไอ้วิน นี่ปาได้เลยจ้าตัวนี้
ดีจุครับ มันจังเอาไปถอยใส่กระตาไม้นอนหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ สองดอกว่าอย่างนี้
ครับตอนนี้ก็เวลา 11:11 น.แล้วนะครับ ที่จะพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ออกเมื่อแล้วปะครับเอาเห็ดไปร่วมกันสรุปกับน้องหนึ่งกันครับบาน นะครับบาน เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้ฮะ
หมานจ้า
<laughs> นี่นะครับ กระตาแหลก
ตัวนี้ก็ตาเห็ดเพิง
เห็ดเพิงร่วมครับ หล่นกระตาบักใหญ่เลยครับเนาะ พูนเลยครับนี่กระตา
ตัวนี้เห็ดระโงกกับเห็ดดินเห็ดแดงเห็ดองนกจ้ะ
ครับละโงกกะละโงกขาวล้วนละโงก เหลืองบานก็มีเนาะ
จ้า
เป็นเห็ดรวม
เอาพี่น้องสำหรับพิกัดมื้อนี้น้องหนึ่งก็มาหนองจองบ้านหนองแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ มักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับอ้ายวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า
สำหรับในคลิปในวันที่3 มีนาคม 2565 นี้เนาะครับเนาะ เป็นอย่างไรก็ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝากพี่น้องทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับเพื่อบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆเพราะว่าคลิปนี้ อัปโหลดลงมือต่อมือครับบ่มี EP 1 EP 2แล้วก็คลิปเก่าบ่มีเนาะครับเนาะ สำหรับในคลิปวันที่3 มีนาคม 2565 นี่ก่อนจากกันก็ขอ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับ เป็นของทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับมีเงินมีทองใส่หลายๆครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปใหม่มือใหม่เนาะครับ ไปน้องหนึ่งเฮ้าบาน เก็บของครับบาน เก็บเฮ็ดให้เรียบร้อย กลับบ้านกันครับ